สวัสดีครับเช้านี้ที่หาดท่ายางนะครับ ครับผมมาพักที่ แฮปปี้บาร์ นะครับเช้านี้ผม รู้สึกว่าจะหกโมงเช้าครับเช้านี้ผมรีบตื่นมาเลย เพื่อจะขึ้น ยอดเขาจุดชมวิวหาดท่ายาง นะครับ ซึ่งมันอยู่ในแพลนเที่ยวของผมด้วย อากาศเช้านี้ <laughs> ค่อนข้างอึมครึมฮะไม่รู้ฝนจะตกไหม เรื่องของเรื่องคือผมลืม ผมลืมรองเท้าผ้าใบที่แบบ จะใส่แบบลุย ก็ไม่รู้ครับไม่ไม่รู้ว่าจะได้มาพักที่หาดท่ายางครับผม นะ แล้วมันมีทางขึ้นเขาซึ่งจุดขึ้นเขาเนี่ยมันเป็นจุดชมวิวของหาดท่ายาง จุดชมวิวเขาท่ายางนะครับเป็นเป็นจุดที่ผม บันทึกอยู่ใน อ่า Google Map ด้วยเป็นที่เที่ยวที่ผมอยากมาผมไม่คิดว่าจะได้มาไงครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยแต่ว่าก็อยากจะขึ้นเช้านี้อยากจะขึ้นเพราะว่า ไหนๆก็มาแล้วมาถึงแล้วนะครับอยากขึ้น นะครับ ก็บรรยากาศเช้านี้เดี๋ยวให้ดูครับดูวิวทะเลดูวิวทะเลก่อนที่จะขึ้นนะฮะ ดูวิวทะเลก่อนจะขึ้นน่า นะครับนี่คือวิวตอนเช้านะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยไม่รู้ว่า ฝนจะตกไหมเพราะอากาศมันครึมๆนิดนึงอ่ะ โอเคเดี๋ยว ระหว่างทางนะนี่ทางขึ้นอยู่อยู่ทางนี้ อ่าทางขึ้นอยู่ทางนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะครับ นู่นข้างบนยอดนู่นเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอสลับกล้องไปติดที่คอนะครับ จะได้เห็นเหมือนเป็นบุคคลที่อ่าบุคคลที่หนึ่งนะครับ จะเห็นผมเป็นมุมมุมมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ อืม รองเท้าผ้าใบไปกลับถึงถึง เข้าใจครับผม รองเท้าผ้าใบไปกลับถึงถึง ทดสอบข้อเข่า ที่เขาทุ่งยางคือเข้าใจว่าเป็นว่าเป็นว่าเป็นรองเท้าผ้าใบแต่ผมไม่ได้เอามา <laughs> นะครับขึ้นเขาสูงชมวิวสวย อย่าเพิ่งท้อนะฮึบๆไปต่อเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้โอเค นู่นครับแฟนผมเป็นกำลังใจอยู่ที่ห้องพักครับ ธรรมชาติกับความความสุขใช่แล้วครับถูกถูกต้องครับ ผมสายธรรมชาติเป็นแสงแรกที่แฮปปี้บาร์ Viewpoint ทดสอบข้อเข่า อ่าขึ้นทางไหน นี่ครับ เห็นวิวไหมครับนี่ค่ะขึ้นมานิดนึงนะเนี่ย เห็นวิวไหมฮะนี่ฮะ ไปกันต่อครับนี่ครับ มาถึง ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือต้องโอ้โห ถามว่าชันไหมมันก็ชันนะครับ เขาก็มีเชือกให้เรา ชุดดึงตัวเองขึ้นมานะครับ รู้สึกว่า ระยะทางมันก็ไม่ได้ ไกลเท่าไหร่นะ ดูเหมือนระยะทางไม่ไกลนะ แต่มันชัน ผมจะยังไม่กินน้ำก่อน โอ้โห มันก็จริงแหละที่ควรจะใส่รองเท้าผ้าใบมา แต่ผมลืมครับผมไม่รู้ว่าจะมาพักที่นี่ นะครับ ซึ่งจริงๆที่นี่อ่ะ อยู่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ผมอะเคยมาผมมาเป็นเด็กชุมพรมาก่อน โอ้โห ค่อนข้างชันเลยครับ นี่ฮะ นี่ขึ้นนะครับ ยังไม่นึกถึงตอนลงนะ พักดื่มน้ำแป๊บนึง ดูตรงนี้ครับ โอ้โห ขาขึ้นผมว่าไม่เท่าไหร่นะแต่ขาลงนี่ดิ โอ้โห ทุกคนจะยินเสียงผมหอบ นะ ทุกคนได้ยินเสียงผมหอบไหมครับ โอเค หลังจากนี้ไม่อ๋อมีเชือกมีเชือก ใกล้แล้วครับ เห็นธงไหมครับ ใกล้แล้ว ขึ้นทางหินนี้ใช่ไหม ไม่กลัวตอนขึ้นเลยครับแต่กลัวตอนลงเนี่ยแหละครับ นี่ครับ เราจะได้เห็นแสง พระอาทิตย์ขึ้น แต่มันขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ยอด โห มีหลายยอดเลยครับ นี่ครับดูฮะ มีหลายยอดเลย ตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้ด้วย นะครับ แต่ว่าเขาไม่ทำไหม นี่ครับดูอ่าว ตรงนี้รู้สึกจะเป็นอ่าวทุ่งมหาครับ นี่ฮะ นี่ยอด ทุกคนอาจจะรำคาญเสียงหอบผมหน่อยนะ ผม แก่แล้ว <laughs> แต่ก็ยังไหวอยู่ เพียงแค่เราต้องมีสมาธิกับมัน ต้องตั้งใจมัน ถ้าเราตั้งใจ เราก็ ทำ สำเร็จ วู้ฮู้ ถึงแล้วครับ จุดชมวิว เขาท่ายาง ครับหรือข้างล่างก็คือหาดท่ายางนั่นเอง ไม่เหมาะกับคนกลัวความสูงนะครับ <laughs> โอ้โห นี่ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีๆนะฮะ โอ้ยหมายถึงบอกตัวเองครับ <laughs> หมายถึงบอกตัวเอง ขอดื่มน้ำหน่อย อืม โอ้ย ฝั่งนู้นก็ขึ้นได้นะผมว่านะแต่น่าจะยากหน่อย นะครับ จุดชมวิวยอดเขาทุ่งยาง ขึ้นมาถึงแล้วครับผม นี่แสงแรกของวัน มา มาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ โอ้โห ขึ้นมาถึงแล้ววู้ฮู้ นี่คือจุดชมวิว หาดทุ่งยางนะครับหรือเขาทุ่งยาง ผมมาถึงแล้วครับ วู้ฮู้ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนยอดเขาทุ่งยางนะครับจุดชมจุดชมวิว นะครับ ทริปชุมพรที่ผมมานะครับ เมื่อวานกับวันนี้นะครับผมออกเดินทางจากนครศรีธรรมราชเมื่อวานนะครับ ขอมาสรุปทริปหน่อยนะครับ นั่งสรุปทริปวันนี้เลย <laughs> สรุปทริปนะครับ ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันก็พันห้าเต็มถังนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เติมของอ่าวีอ่าซูเปอร์วีพาวเวอร์เก้าห้านะครับปตทนะครับ นอกนั้นก็ค่าที่พักค่ากินจิปาถะนะครับ กับแฟน แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาพักที่แฮปปี้บาร์ครับ คือตอนเข้ามาเนี่ย มันเขียนป้ายว่าหาดทุ่งยางนะครับ ซึ่งหาดทุ่งยางเนี่ยผม ผมอะเกือบลืมไปแล้วว่ามัน อ่า มันเป็นหาดแล้วมันมียอดเขาทุ่งยางจุดชมวิวครับที่ขึ้นมาเหมือนเขาอะไรนะที่ประจวบผมจำไม่ได้ ผมผมจะไปขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ไปนะครับทริปนั้นรู้สึกว่าไปกาญจนบุรีซะก่อนนะครับ อ่า ก็ก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรมาเลยครับ มีแต่เสื้อผ้า <laughs> มีแต่เสื้อผ้ามารองเท้ารองเท้าแตะหนึ่งคู่นะครับ มาขึ้นเขาเนี่ยนะครับ จริงๆอ่ะมันควรจะใส่รองเท้าผ้าใบขึ้นตามที่ป้ายเขาบอกข้างล่างนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เตรียมตัวด้วยความไม่ได้เตรียมตัวครับ ไม่รู้ว่าจะมาได้มาพักที่นี่สำหรับทริปนี้ก็คงจะหมดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นทริปชุมพรนะครับสองวันหนึ่งคืน เดี๋ยวนี้ผมก็เดินทางกลับนะครับ สายๆนะครับ ก็ทริปหน้า อี พี หน้าผมจะไปไหน รอติดตามนะครับ สวัสดีครับ